สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Illustrator นะครับ เราจะเริ่มจากเบสิกก่อนนะครับด้วยการใช้เครื่องมือ สอง เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับในการใช้งานโปรแกรม Illustrator ที่ ในทุกๆงานต้องใช้นะครับ ก็คือเมาส์สองตัวนี้นะครับ ลูกศรสองตัวนี้ก็คือตัวสีดำนะครับ ที่มันจะชื่อว่า Selection Tool นะครับ แล้วก็ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Direct Selection Tool นะครับ สองตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้ใช้ไวๆเลย คือเราควรที่จะต้องกดคีย์ลัดนะครับ ในการใช้งานให้ แม่นยำนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ย เราจะใช้เป็นตัว V เนาะนะครับ ที่คีย์บอร์ด ถ้าเป็นตัวสีขาวเราจะใช้ตัว A นะครับ เนี่ยครับ สลับกัน V กับ A เนาะ นะครับ ทีเนี้ยสองตัวเนี้ยครับ อ่า บางทีเราก็จะเรียกว่าเป็นเมาส์ดำเนาะนะครับ กับเมาส์ขาว นะครับ ลักษณะการใช้งานคือการใช้งานเนี่ยเราจะขยับลากวัตถุต่างๆนะครับ ที่อยู่บน artwork ของเรานะครับ เช่นสมมุติว่าอาจารย์มีสี่เหลี่ยมนะครับหนึ่งอัน เป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือวัตถุของเราเนาะหนึ่งอันนะครับ เมาส์สีดำเมาส์สีขาวนะครับ จะสามารถใช้ในการขยับ ได้หมดนะครับเนี่ยขยับซ้ายขยับขวาขึ้นลงนะครับ เมาส์สีดำทำได้นะครับ เมาส์สีขาวนะครับ แบบนี้ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองตัวมีความสามารถในการขยับวัตถุต่างๆ ที่อยู่ใน artwork ของเราได้หมดนะครับ ทีนี้ความแตกต่างของมัน นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือ ถ้าในกรณีที่วัตถุนะครับมีมากกว่าหนึ่งชิ้น เช่น มีสี่เหลี่ยมสองอันเนาะ สีแดงกับสีน้ำเงิน นะครับสองชิ้นแบบนี้นะครับ ขอขอบออกปุ๊บอ่ะสองชิ้นแบบนี้นะครับ ที่จัดกลุ่มด้วยกันอยู่นะครับ การจัดกลุ่มก็คือการคลุม วัตถุสองชิ้นขึ้นไปนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกกลุ่มนะครับ เพื่อจัดให้มันอยู่กลุ่มเดียวกัน นะครับ เมื่อวัตถุมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เรากลุ่มมันไว้นะครับ เวลาเราใช้เมาส์สีดำเนี่ยครับ จิ้มลงไป นะครับ มันจะเป็นการเลือกทั้งก้อนทั้งกลุ่มตัวนี้ครับ กลุ่มตัวนี้ นะครับ แล้วเวลาเราขยับนะครับ มันจะเป็นการขยับทั้งกลุ่ม วัตถุทุกชิ้นที่เรากลุ่มไว้จะถูกขยับไปด้วยกันนะครับมันจะไปด้วยกันหมด ทีนี้แต่ถ้าเป็นเมาส์ตัวสีขาวนะครับ ตัว direct selection นะครับ direct แปลว่าตรงนะครับ แบบเฉพาะเจาะจงเลยสายตรงเลยนะครับ direct ฉะนั้น direct เนี่ยนะครับ เวลาเราลากจิ้มขยับนะครับ แม้ว่ามันจะกรุ๊ปกันอยู่ก็ตาม มันจะขยับเพียงทีละชิ้นเท่านั้นนะครับ มันจะไม่เลือกเป็นกรุ๊ปนะครับ เห็นไหมมันจะยังแยกกันได้นะครับ แต่ว่าความเป็นกรุ๊ปของมันเนี่ย มันยังเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราเอาเมาส์ดำมาจิ้มเนี่ย มันยังกรุ๊ปกันอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมเพียงแค่ว่าถ้าอยากขยับสิ่งที่อยู่ในกรุ๊ปขยับชิ้นเดียวนะครับ ในกรุ๊ปเนี่ยให้ใช้เมาส์สีขาวตัวนี้ครับ สามารถลากขยับได้ นะครับ ส่วนเมาส์ดำเนี่ยลากคือไปทั้งหมดนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของการใช้เมาส์ตัว Selection Tool กับ Direct Selection นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ส่วนมากเวลาเราขยับอะไรปกติทั่วไปก็จะใช้สีดำเนาะนะครับในการขยับลาก แต่ถ้าเกิดอยากขยับแค่บางชิ้นนะครับ เฉพาะเจาะจงชิ้นนี้เลย Direct ตรงๆเลย ให้ใช้เป็นเมาส์สีขาวนะครับ จิ้มแล้วก็ขยับเนาะ ทีนี้เมาส์สีขาวเนี่ยครับก็ยังใช้ในในด้านอื่นๆ ในการจิ้มวัตถุหรือ เศษชิ้นส่วนบางอย่างของวัตถุ เราก็จะใช้เมาส์สีขาวเนี่ยครับในการจิ้มลากขยับต่างๆนะครับ เช่นถ้าเราจะขยับมุมตรงนี้เนาะนะครับ ขยับมุมของตัววัตถุ ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับให้มันมีความมน เราก็จะใช้ตัวเมาส์สีขาวเนี่ยครับจิ้มตรงขอบตรงนี้ ที่เป็นจุดขาวๆตัวนี้ครับนะครับ เราจะจิ้มแล้วก็ใช้เมาส์ขาวนะครับ จิ้มแล้วก็บิดเข้ามานะ อย่างนี้เพื่อให้ขอบมันมน ตัวนี้ก็จะใช้ direct selection นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บางอย่างที่เราจะใช้ direct selection เช่นการ ขยับนะครับ จุดตรงนี้จุดตรงมุมนะครับของตัววัตถุเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ตัว direct selection ในการขยับเช่นเดียวกัน อองค์ประกอบของตัววัตถุตัวนี้ครับนะครับ องค์ประกอบของตัววัตถุตัวนี้สี่เหลี่ยมก้อนนี้นะครับ สมมุติเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ มันจะประกอบด้วย สอง ส่วน คือส่วนที่เป็นจุด นะครับ ซึ่งอยู่ที่มุมนะครับ เราจะเรียกว่าตรงนี้ anchor นะครับ anchor point นะครับ จุด สี่ จุดที่อยู่มุมตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมพวกนี้เราจะเรียกว่า anchor นะครับ หรือ anchor นะ แล้วแต่สำเนียงนะครับ ก็จะเป็นจุดประกอบด้วยจุดกับตัวที่เป็นเส้นนะครับ ที่เชื่อมต่อจุด สอง จุดเข้าด้วยกัน เส้นสีน้ำเงินตรงนี้เราเรียกว่าเส้น path นะครับ เส้น path ฉะนั้น วัตถุก้อนนี้นะครับจะประกอบด้วย สี่ anchor นะครับ สี่ anchor point แล้วก็มีเส้น path ทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ตัวจุด anchor point ตัวนี้ครับ มันสามารถที่จะลากขยับเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนรูปร่างของตัวสี่เหลี่ยมได้ นะครับ ปรับตรงที่มุม สามารถเอาเมาส์ตัวสีขาวตัวนี้ครับ direct selection จิ้มลงไปนะครับอ่าเวลาเราจิ้มลงไปแบบนี้นะครับ จิ้มลงไปแบบนี้ จะสังเกตว่าจุดที่เราจิ้มเลือกจะเป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนาะนะครับ สีฟ้าฟ้า ตรงนี้ครับ แต่จุดที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยครับ จะเป็นสีขาว เห็นไหมครับ อีก สาม จุดที่เหลือเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ คือจุดที่เราไม่ได้เลือก ทีนี้จุดที่เราเลือกไว้ เราสามารถจิ้มนะครับ เอาเมาส์ขาวจิ้มค้าง แล้วลากขยับได้ครับ เป็นการปรับเปลี่ยนตัวของรูปร่างของตัว shape นะครับ ก็จะสามารถใช้เมาส์ขาวเนี่ยจิ้มส่วนที่ต้องการปรับจุด anchor point นะครับ ที่ต้องการปรับแล้วก็ลากขยับตัวนี้วัตถุได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถแล้วก็ความแตกต่างกันของเครื่องมือ selection สอง ตัวก็คือ selection tool ธรรมดานะครับ ตัวเมาส์ดำกับตัว direct selection ที่เป็นเมาส์สีขาวนะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ